สวัสดีครับเพื่อนๆชาว erena นะครับผมก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับที่คอนโซลรุ่นใหม่นะครับผมจะออกมาให้ทุกคนนะครับได้สัมผัสกันแล้วนะฮะทั้ง Xbox Series XS และก็ตัวของทางด้าน PlayStation 5 นะครับก็ในวันนี้เนี่ยทาง erena นะครับผมอยากจะมาแนะนำนะครับผมเกมในวันเปิดตัวครับของทางทั้ง 2 ค่ายนะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนช่วยตัดสินใจนะครับให้กับเพื่อนๆนะฮะเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับผมว่าจะซื้อเครื่องไหนนะครับมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับผม เรามาเริ่มจากทาง PlayStation 5 ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องเกมที่มีเกม Exclusive นะครับ ก็คือเครื่องเกมที่มีเฉพาะบนเครื่อง PlayStation 5 อยู่นะครับ ซึ่ง Xbox จะไม่มีในส่วนนี้นะฮะ แต่ก็จะมีจุดเด่นด้านอื่นไป เกมที่น่าสนใจของทาง PlayStation 5 นะครับผมในวันเปิดตัวก็มีนะครับ อย่างเช่นเกมแรกเลยครับ จุดกำเนิดของเกม Style Soul ที่หลายๆ คนก็ชื่นชอบแล้วก็เฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ กับ Demon Souls Remake นะครับผมซึ่งก็ได้รับการ Remake โดยทีมงาน Blue Point นะครับ เป็นทีมงานที่ดีมากๆเลย มีผลงานอย่าง Shadow of Colossus นะครับ ซึ่ง Demon Soul รุ่นใหม่นะครับผมก็ได้รับการยกระดับขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกนะฮะหรือว่า gameplay ต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าถ้าดูแค่ตัวอย่างเนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยนะครับ แฟนๆนี่หลายๆ คนก็ชื่นชอบอย่างมากๆเลยนะฮะ เกมต่อมาครับมาคู่กันเลยนะครับผมก็คือเกมในจักรวาล Spider-Man นะครับผมก็คือ Marvel Spider-Man นะครับทั้งภาค Remaster นะครับแล้วก็ภาค Miles Morales นะครับผมซึ่งภาค Remaster เนี่ยก็เป็นการทำใหม่นะครับของเกม Spider-Man ในภาค PlayStation 4 นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าตาตัวละครตัวเอกนิดหน่อยนะครับผมไม่นิดหน่อยล่ะก็เยอะเลยทีเดียวนะครับ เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย แล้วก็น่าจะมีการปรับปรุงกราฟิกนะครับให้ทันสมัยยกระดับขึ้นไปให้สมกับการขึ้น gen ใหม่นะครับแล้วก็ภาคใหม่ครับเรียกว่าเป็นภาคแยกออกมานะครับผมก็คือ Marvel Spider-Man Miles Morales ครับที่จะเน้นไปที่ตัวเอกอีกคนหนึ่งครับซึ่งก็เป็นคนที่แฟนๆ comic หลายๆคนนะครับหลงรักเขานะครับผมก็คือ Miles Morales นั่นเอง Spider-Man ผิวสีนะครับเป็น Spider-Man ผู้ใช้ Spider Toxic นะครับเป็นพิษแมงมุมนะครับผมซึ่งก็มีความสามารถในด้านการใช้สายฟ้านั่นเองนะครับเป็นอีกเกมนะฮะที่ทำให้หลายๆคนสนใจนะครับในวันเปิดตัวแล้วก็น่าจะมีคนเล่นกันอย่างถล่มทลายแน่นอนนะครับ เกมต่อมาครับผมเป็นภาค Next Gen ของเกม Little Big Adventure นะครับผมก็คือเกม Sackboy A Big Adventure นั่นเองนะครับ Sackboy นะครับผมพ่อหนุ่มถุงนะฮะที่จะต้องมาผจญภัยอีกครั้งนะครับบนเครื่องคอนโซลรุ่นใหม่นะครับก็น่าจะเป็นเกมที่เน้นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การไขปริศนาผ่านด่านเหมือนเช่นเคยนะครับผม เกมต่อมาครับผม Devil May Cry 5 Special Edition ครับผมก็ตามธรรมเนียมของเกม Devil May Cry นะฮะที่จะต้องมี Special Edition ออกมาตามเสมอนะครับผมแล้วก็เป็นภาคที่จะได้เล่นเป็นพ่อหนุ่ม Vergil นั่นเองนะครับ ใครที่อยากรู้เรื่องราวต่อจากการต่อสู้นะครับในภาค 5 ปกตินะครับผมก็คงจะต้องเล่นเรื่องภาคนี้นะฮะเราจะได้เห็นเรื่องราวของฝั่ง Vergil กันได้อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับ มาที่ฝั่งของ Xbox กันบ้างนะครับผมทั้ง Xbox S และ S นะครับผมถึงแม้จะไม่มีเกม Exclusive นะครับแต่ก็มีระบบโดดเด่นอย่างทางด้านเกม Backward Compatibility นะครับผมซึ่งทำให้สามารถเล่นเกมเก่าได้นะครับในคอนโซลยุคใหม่นะครับแล้วก็มีการยกระดับกราฟิกอะไรกันขึ้นไปนะครับเกมแรกที่น่าสนใจครับก็คือ Grounded นะครับผมเกม Open World นะครับผมเอาตัวรอดสร้างทีมกับเพื่อนนะครับ ในโลกที่เราถูกย่อส่วนนะครับกลายเป็นตัวจิ๋วเอาชีวิตรอดจากโลกนี้นะครับผมเป็นเกมที่มีผู้เล่นนะครับได้ความสนใจแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆอยู่เกมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เกมต่อมาครับผมก็คือจักรวาล Gears กันบ้างนะครับ ทั้ง Gears 5 นะครับ ซึ่งรอบนี้ก็จะได้รับการยกระดับกันขึ้นมานะครับ จากทั้งคอนโซลรุ่นเก่านะครับก็เนื้อเรื่องก็เน้นไปที่เรื่องราวของตัวเอกหญิงนะครับภาคต่อมาครับภาคแยกของเกม Gears นะครับผมก็คือ Gears Tactics นั่นเองนะครับผมเกม Gears ในรูปแบบของการเล่นวางแผนนะครับคล้ายๆกับเกม XCOM นะฮะซึ่งเราจะได้รับบทเป็นผู้ควบคุมหน่วยทหารนะครับในการจัดการกับเหล่าเอเลี่ยนนะครับ เกมต่อมาครับเกมเรือธงของทาง Microsoft อีกเกมที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับก็คือ Sea of Thieves นั่นเองนะครับผมเกมที่เราจะได้รับบทเป็นนักเดินเรือนะครับผมจะเป็นโจรสลัดหรืออะไรก็ตามใจคุณนะครับในการเอาชีวิตรอดล่องเรือนะครับผมไขปริศนาไปในโลกแฟนตาซีนะครับที่มีศัตรูมากมายให้ได้เล่นนะครับรวมไปถึงผู้เล่นนะได้สร้างความสัมพันธ์หรือว่าหักกันก็รอบนี้แหละนะครับผมสำหรับ Sea of Thieves นะครับ หมวดต่อมานะครับผมจะเป็นเกมที่ทั้ง 2 ค่ายมีนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งหมดนะฮะ อย่างเช่นเกม Assassin's Creed Valhalla นะครับ เกมภาคล่าสุดของทางภาคีนักฆ่านะครับผมที่รอบนี้เราจะได้รับบทเป็นไอเวอร์นะครับผมนักรบของทางเผ่าไวกิ้งนะฮะที่จะต้องไปรุกรานดินแดนอังกฤษนะครับแล้วก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆ มากมายตามสไตล์ Assassin's Creed นะครับ เกมต่อมาครับ Borderlands 3 นะครับผมซึ่งก็เป็นอีกเกมที่ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการปล่อย DLC มาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีล่าสุดเนี่ยก็ปล่อย DLC ใหม่มาซึ่งเรียกว่าเปลี่ยนระบบการเล่นเกมไปเยอะเหมือนกันนะครับ สายที่ชอบเล่นเกม FPS ปั่นๆสนุกๆ กับตัวละครกวนๆนี่พลาดไม่ได้เลยนะฮะ เกมต่อมาครับผม Call of Duty Black Ops Cold War นะครับ อันนี้เนี่ยจะปล่อยหลัง Xbox เปิดตัวนิดนึงนะครับผมแค่ประมาณ 3 วันเท่านั้นนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเรานับเลยแล้วกันนะฮะ Call of Duty Black Ops Cold War นะครับผมก็ชื่อนี้การันตีอยู่แล้วนะครับ กับเกม FPS สุดฮิตนะฮะ ที่หลายๆคนก็ชื่นชอบกันนะฮะ โดดเด่นทั้งเรื่องเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ตัวของ Multiplayer นะครับ ที่ปัจจุบันก็มีโหมด Warzone นะฮะ เป็น Battle Royale ให้ได้เล่นกันอย่างสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะ เกมต่อมาครับผมก็คือ NBA 2K21 นะครับ เกมปี 2021 ของเกมบาสนะฮะ ชื่อดังที่แฟนๆบาสรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมบาสที่ดีที่สุดแล้วที่มีนะครับในตลาดนะฮะก็มีอยู่เกมเดียวนะครับ มีการอัปเดตนะครับผมผู้เล่นใหม่ๆเข้าไปนะครับ ตามสไตล์แล้วก็มีการเพิ่มระบบความสมจริงอะไรให้มากขึ้นนั่นเองครับ Godfall นะครับผมเกมที่เปิดตัวมาพร้อมกับการประกาศตัวเรื่องของ PlayStation 5 นะครับผมก็เป็นอีกเกมนะที่จะลงให้กับทั้ง PlayStation 5 แล้วก็บน PC ด้วยนะครับ ตัวเกมก็เป็นแอคชั่นนะครับผมสไตล์ Hack and Slash นะฮะที่จะต้องรวมทีม 3 คนนะครับกับเพื่อนๆในการผ่านด่านนะครับผมตัวเกมก็จะมีระบบฟาร์มของเก็บเลเวลนะครับผมให้กับคนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้นะฮะเป็นเกมที่มีภาพสวยแล้วก็เน้นไปที่แอคชั่นที่น่าจะสนุกเร้าใจทีเดียวเลยนะครับผม เกมสุดท้ายนะฮะก็คือ Watch Dogs Legion ครับผมเกมนี้เนี่ยปล่อยออกมาแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็คงอาจจะได้เล่นบนเครื่องคอนโซล gen เก่าแล้วแต่ว่าใน gen ใหม่ก็ยังตามไปด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าใน gen ใหม่เนี่ยจะพัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นไปให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นภาคที่ 3 นะครับของเกม Watch Dogs นะครับในภาคชื่อ Legion ครับที่รอบนี้เราจะไม่ได้เน้นไปที่ตัวเอกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมแต่เน้นไปที่องค์กรของเราผู้ประท้วงแห่งลอนดอนนะครับผมที่เราจะสามารถชวนใครก็ได้นะครับมาเข้าร่วมทีมแฮกเกอร์เพื่อจะปลดแอกลอนดอนออกจากเหล่าวายร้ายนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมนะฮะผมที่จะปล่อยออกมาของทั้ง 2 เครื่องนะครับในวันเปิดตัวนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับลองไปดูก่อนก็ได้นะครับผมน่าจะเป็นส่วนหลักมากๆเลยแหละสำหรับการตัดสินใจซื้อเครื่องเกมของแต่ละคนนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ได้ในทุกๆวันพุธนะครับสำหรับคลิปแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ